10 อันดับปืนซุ่มยิงที่ดีที่สุดในโลกแม่นยำเฉียบคมและรุนแรง อันดับ 10 M24 American ปืนซุ่มยิง M24 ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาขนาด 7.62 มิลลิเมตร ยาว 1.092 มิลลิเมตร กล้องเล็งหนัก 794 กรัม ขาทรายหนัก 318 กรัม ซองกระสุน 5 นัด ความเร็วกระสุน 853 เมตรต่อวินาที ระยะยิงหวังผล 800 เมตร ผลิตโดยบริษัทอาร์มคัมพานี นิวยอร์ก อเมริกา อันดับ 9 M110 SR25 American SR25 ปืนยาว Stoner ปืน 25 โมเดล พัฒนาขึ้นโดย Reed Knight เจ้าของ Knights ฝึกยิงอาวุธ Company และ Eugene Stoner ออกแบบ M16 และ Stoner 63 rifle ในสิ่งอื่น ๆ ในช่วงปี 1990 ในสาระสำคัญที่ SR25 คือ AR-15 ปรับขนาดปืนยาวถึงยิง 762 x 51 Win 0.308 กระสุนมีถึง 60% ของส่วนของปืนยาวใหม่ถูกถอดเปลี่ยนกับ AR มาตรฐาน 15 องค์ประกอบ นี้ขายดีในหมู่นักกีฬาปืนยาวพลเรือนผู้ที่ต้องการปืนยาวกึ่งอัตโนมัติที่ถูกต้องใน 7 762 ส่วน 00.308 ความสามารถเพื่อการล่าสัตว์หรือยิงเป้า ปืนยาวนี้ยังพบความโปรดปรานของสหรัฐอเมริกาทหาร อันดับ 8 L42 Enfield British Lee Enfield เป็น Sniper ที่วัดกันที่นัดเดียวเท่านั้น ซึ่งมีไว้สำหรับคนที่ใช้ Sniper ที่ชำนาญแล้วเท่านั้น เพราะกระสุนที่น้อยและเสียงที่ดังมากในขณะยิงทำให้อีกฝ่ายนอกจากจะจับทิศทางเราได้ และเราจะแก้ทางค่อนข้างลำบากเพราะต้องเปลี่ยนกระสุนเพื่อทำให้นัดที่สองยิงได้แม่นยำเหมือนเดิม ทำให้เสียเวลามากจึงควรตัดสินทุกอย่างในนัดเดียว ขนาด S 7.62 มิลลิเมตร NATO 0.308 วิน การทำงาน คู่มือโบลหมุน บาเรล 700 มิลลิเมตร น้ำหนัก 4.42 กิโลกรัม ความยาว 1,180 มิลลิเมตร อันดับ 7 M14 American ปืนรุ่นนี้ประจำการกองทัพสหรัฐในสงครามเวียดนามช่วงแรกๆ แต่เนื่องจากมีน้ำหนักมากและกระสุนมีขนาดใหญ่พกพาไปได้ไม่มากและมีความรุ่นแรงของขนาดกระสุนสุดท้ายก็เปลี่ยนมาเป็น M16 และทางกองทัพสหรัฐก็เก็บคืนไปและสั่งปรับปรุงระบบชุดลั่นไกและตัวโครงปืนให้มีน้ำหนักเบาลงและเพิ่มความแม่นยำของระบบศูนย์และติดกล้องเล็งแล้วนำกลับไปประจำการเป็นอาวุธซุ่มยิงในหลายหน่วยของกองทัพสหรัฐ โดยเฉพาะหน่วยซีลนิยมใช้กันมากกว้าง 7.62 x 51 มิลลิเมตร นาโต้ซองกระสุน 10 นัดความเร็ว 853 เมตรต่อวินาทีอันดับ 6 PSG-1 Precision Sharpshooter G -1 เจอมันปืน Sniper Rifle Sniper Rifle กึ่งอัตโนมัติของบริษัท H และ K แห่งเยอรมันชื่อของมันหมายถึงปืนที่แม่นยำผลิตโดยใช้โครงสร้างของ G3 โมเดล เป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงที่สุด และยังได้รับการประเมินว่าเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในภารกิจการต่อต้านการก่อการร้ายของสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีอยู่ในปัจจุบัน เมื่อยิงในระยะ 100 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของเป้าหมายจะเท่ากับ 6.99 มิลลิเมตร เมื่อยิงในระยะ 300 เมตร จะเท่ากับ 80 มิลลิเมตร แต่ไม่มีเหตุผลที่จะใช้งานสำหรับภารกิจทางทหารทั่วๆไป เนื่องจากไม่สามารถโดนฝุ่นดินหรือโคลนได้ มีน้ำหนักมากเกินกว่า 8 กิโลกรัม และราคาที่เพียงสมคุณภาพคือกระบอกละ 12,000 US เครื่องหมายดอลลาร์ปืนไรเฟิลซุ่มยิง S และ K PSG 1 ใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Roller Delay Blowback เหมือนปืนไรเฟิลอื่นๆของค่าย S และ K แต่ยิงอัตโนมัติไม่ได้ยิงได้แต่แบบกึ่งอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด 0.308 วินเชสเตอร์ หรือ 7.62 x 51 มิลลิเมตร NATO ความจุ 5 นัดและ 20 นัดอันดับ 5 ดรากูนอฟ SVD ดรากูนอฟ โซเวียต เป็นหนึ่งในรุ่นที่ดัดแปลงมาจากปืนไรเฟิล AK ของรัสเซียโดยดัดแปลงลำกล้องให้ยาวขึ้นเกลือยนพานท้ายปืนและเพิ่ม feeder ถูกใช้อย่างแพร่หลายในยุโรปตะวันออกและรัสเซีย มันสามารถเล็งเป้าหมายที่เคลื่อนรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำด้วย telephoto lens รุ่น PSO-1 M2 สามารถปรับความเร็วการยิงได้โดยใช้การทำงานของแก๊ส ทำให้ความปลอดภัยในการยิงและการควบคุมปืนมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อย่างไรก็ตามดรากูนอฟ SVD จัดเป็นปืนประเภท Designated Marksman Rifle ปืนของคนชี้เป้า ไม่ได้เป็น Sniper Rifle เต็มตัว อันเนื่องมาจากความแม่นยำที่ไม่มาก การใช้งานจึงไม่เน้นที่การเอามายิงลอบสังหาร แต่จะใช้ยิงและเล็งทำนองเชิงสนับสนุนมากกว่า เช่นการบอกตำแหน่งและการชี้ระยะเพื่อให้มีการยิงปืนใหญ่และรถถังสนับสนุน หรือเพื่อให้สไนเป็นอีกคนยิง แต่ในบางสถานการณ์ SVD ก็สามารถใช้เป็นปืนซุ่มยิงระยะกลางได้ และสามารถยิงซ้ำได้ด้วยระบบ semi-auto ของปืน โดยสรุปแล้วถึงจะไม่แม่นเท่าสไนเปอร์ไรเฟิลรุ่นมาตรฐาน แต่สามารถบอกระยะได้แม่นยำด้วยขีดบอกระยะเฉพาะในลำกล้อง 4 AS50 British ขนาด 0.50 12.7 x 99 mm BMG การทำงาน ก๊าซดำเนิน กึ่งอัตโนมัติบาเรล 692 มิลลิเมตร น้ำหนัก 14.1 กิโลกรัม ความยาว 1,369 มิลลิเมตร อันดับ 3 บาเรต M8 12.50 แคล American ปืนซุ่มยิงระยะไกลที่มีอำนาจการยิงสูง ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทบาเรตไฟเออร์ USA เป็นปืนซุ่มยิงที่ประจำอยู่หลายหน่วยทั่วโลก เป็นปืนซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติ ที่มีรังเพลิงไว้ใช้กับลูกขนาด 0.50 ที่มีอำนาจการทำลายสูงด้วยประสิทธิภาพการยิงที่แม่นยำที่ระยะ 1.5 กิโลเมตร รวมทั้งสถิติการยิงที่ระยะ 2.5 กิโลเมตร รวมทั้งกระสุนที่มีพลังงานสูงที่มีประสิทธิภาพ สามารถปฏิบัติการต่อเป้าหมายที่สำคัญเช่นหอควบคุมเรดาร์รถบรรทุกหรืออากาศยานขนาด 50 BMG 12.7 x 99 มิลลิเมตร การทำงาน หดตัวสั้นกึ่งอัตโนมัติความยาว 1,448 มิลลิเมตร ความยาวบาเรล 737 มิลลิเมตร อุปกรณ์ปีก รอบ 10 แมกกาซีนบล็อกถอดออกสถาน 10x ไกลน้ำหนัก 12.9 กิโลกรัมว่างความเร็วปืน 854 เมตรต่อวินาที M33 บอลที่มีประสิทธิภาพสูงสุด range 1,800 เมตร อันดับ 2 CheyTac M200 0.408 American ปืนไรเฟิลซุ่มยิง CheyTac Intervention ใช้กระสุนขนาด 0.408 CheyTac ระบบปฏิบัติการแบบ bolt action ความจุ 5-7 นัดระยะหวังผล 1,800-2,000 เมตร ขนาด 0.408 CheyTac การทำงาน ดำเนินการด้วยตนเองกระทำโบหมุนบาเรล 762 มิลลิเมตร 30 น้ำหนัก 12.3 กิโลกรัม ความยาว 1,400 มิลลิเมตร สต็อก retract 1,220 มิลลิเมตร สต็อกยุบ อันดับ 1 L115A3 AWM AWM Arctic Warfare Magnum British ประเทศต้นกำเนิดสหราชอาณาจักรถูกใช้ในสงครามอัฟกานิสถานสงครามอิรักขนาด 8.59 มิลลิเมตร น้ำหนัก 6.8 กิโลกรัม ความยาว 1,300 มิลลิเมตร ความเร็วปืน 936 เมตรต่อวินาทีช่วงที่มีประสิทธิภาพ 1,100 เมตรบวก